แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หน้า เอ่อ ทางเข้า ไท่หูหยวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ นั่งรถจากหางโจวมาประมาณ สองชั่วโมงค่ะ
อันนี้เราอยู่กันที่ไท่หูหยวนนะคะ เมื่อกี้เราไปซื้อบัตรนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ แปดสิบ เอ่อสี่ราคาเต็มอยู่ที่แปดสิบสามหยวนค่ะ เราใช้บัตรนักเรียน บัตรนักเรียนเรายังใช้ได้ บัตรนักเรียนใช้ลดราคาเหลือสี่สิบสองหยวนนะคะ แล้วที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ถ้าเป็นที่อื่นจะต้องเป็นเสยเจิ้งหนึ่งใบ คือบัตรนักเรียนหนึ่งใบต่อหนึ่งคนนะคะ ลดได้แค่คนเดียว แต่นี้คือมากี่คนก็ใช้ใบเดียวลดได้หมดเลย ดีมากๆเลย สงสัยแกได้ลากพี่นัทแน่ประเดี๋ยว ถ้าไม่ไปทางนี้มันก็ไปต่อไม่ได้พี่นัทอาจจะต้องเดินลง
อุ้ยไผ่อ่ะ
มันเป็นแบบน้ำตก แล้วก็มีสะพานกระจกเป็นไฮไลท์ก็คือมีสะพานกระจกให้เดินข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
ตอนนี้นะคะ น้ำมันแห้งก็เลย ตอนนี้จะเป็นตัวเขื่อนนะคะ อืม นี่น้ำแห้ง มันมีห่วงยางให้เรา เล่นด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังไต่เขาขึ้นไท่หูหยวนขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ จุดชมวิวมีหลายจุดมากๆเลย ตอนนี้เราผ่านมาประมาณ สองสาม จุดแล้ว ไปเดี๋ยวเราเดินกันต่อ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ เขาก็เลยปิดประตูน้ำเอาไว้ น้ำตกก็เลยมีนิดเดียว จนเกือบจะแห้ง แต่ก็ยังพอให้มีเสียงน้ำตกไหลกริ๊งกริ๊งบ้างงง น้ำตกมันไหลจริงจริงๆหรือเปล่าวะ คนมาที่นี่น้อย เมื่อกี้ถามอาอีที่เขาขายขนมเขาบอกว่าคนจะมาเที่ยวช่วงหน้าร้อน ก็จะมีแบบพายไอเนี่ยเรือถีบ เป็นเรือถีบด้วย แต่ตอนนี้น้ำแห้งมาก คนก็เลยไม่ค่อยมากันแล้วหน้าหนาวไง คนอาจจะยังไม่ค่อยนิยมมา นี่เราก็ปีนเขาไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เราก็เดินกันมาสักพักแล้วนะคะ ข้างหลังของเราตรงนี้เป็นใบชานะคะ ด้านข้างก็จะเป็น ทางน้ำค่ะ ตอนนี้เริ่มเดินสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ข้าว ข้าวไม่ได้กิน เอ๊ะเหมือนติดช็อกโกแลตมาหนึ่งอัน นี่คือวิธีการสร้างวัดที่นี่นะคะ ใช้ม้านะคะแบก อิฐขึ้นมา ส่วนคนแบกไม้ขึ้นมา จนเป็นวัดนะคะ เขาบอกว่าซื้อธูปตรงนี้ได้ เขามีธูปขาย อันนี้นะคะ เราก็จะถึงต้นน้ำกันแล้วนะคะ เซียนเหลินถง เออ เป็นถ้ำจริงว่ะ เขาบอกว่าเป็นถ้ำที่ เทพ ท่านเซียนสองคนนะคะ พิงกัน
โคตรเหนื่อยเลยจะถึงแล้วใช่ไหม
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่หน้าน้ำตก ที่ เห็นเป็นน้ำตก น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ ตอนตอนนี้ เดินขึ้นมาสักพักแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ต้นน้ำของไท่หูหยวนแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดต้นกำเนิดของน้ำที่ไหลลงไปสู่ทะเลสาบไท่หูหยวนค่ะ แล้วก็อาจจะไปรวมกับแหล่งแม่น้ำจากที่อื่นๆนะคะ มาบรรจบรวมกัน ต้นกำเนิดมันมาจากจุดเล็กๆตรงนี้ค่ะ ที่ไหลไปที่ทะเลสาบไท่หูหยวน
เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่เลย ที่วันก่อนเราไปเมืองอูซี่มาแล้ว พระใหญ่ ไปเที่ยวพระใหญ่อยู่ในทะเลสาบ
สวยมากเลยอ่ะ คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือหน้านั่นแหละ หน้าของท่านอ่ะ คือแบบคิ้วกับจมูกอ่ะ คือรับกันแบบเหมือนคนสมัยนี้ที่แบบแต่งหน้าสวยมาก โค้งหน้าคือสวยมาก แล้วหน้าอิ่ม หน้าอิ่มมากอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินลงเขากันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปขึ้น เอ่อสะพานกระจกกันนะคะ
ข้ามสะพานกระจก
จะดูว่าใครจะขา สั่น
คนถ่ายนั่นแหละ
<laughs> ก็ขึ้นมาถึงต้นน้ำก็อากาศเย็นสบายดีค่ะ ตอนนี้เหมือนเขากำลังจะขยาย ไปข้างหลังอีก ซึ่งไม่รู้ว่าเขากำลังจะสร้างอะไร
จับอกอยู่
อาจจะเป็นสร้างวัดหรือว่าสร้างที่ ที่นั่งให้เรา พักเหนื่อยกันก็ได้
ตอนนี้ที่เราลงไปถ่ายรูปปะ
ใช่ค่ะ พอแล้วค่ะ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เราลงไปทางไหน
นู่นค่ะ
อ๋อ เออ ว่าแล้วคุ้นๆ <laughs> จำไม่ค่อยได้
ยังจะถ่ายอีกเหรอคะตรงนี้
ไม่แล้วเดินกลับเลย จะไปข้ามสะพานกระจกแล้ว
วันนี้ก็มีคนมาเที่ยวอยู่น่าจะประมาณสัก
ห้าคน
ยี่สิบคนได้
ถึงแล้ว
เราก็แปดแล้ว เมื่อกี้เดินผ่านเราไปประมาณเจ็ดแปดคน ยังให้เวลาอีกประมาณ จนถึง บ่าย หน่อยๆ
กี่โมงแล้ว เที่ยงครึ่ง
ตามทางก็จะมีของขายจาก ชาวบ้านนะคะ มาขายน้ำ เผื่อเวลาเดินขึ้นเขามาแล้ว หิวน้ำนะคะ เมื่อกี้ร้านน้ำชาตรงนั้นเขาบอกว่า คนละสามหยวนค่ะ กินได้เลยจะนั่งนานเท่าไหร่ก็กินได้เลย
กินได้ไม่อั้น
สามหยวน
บุฟเฟ่ต์นะ บุฟเฟ่ต์น้ำชา
<laughs> เฉพาะน้ำชานะคะ
บุฟเฟ่ต์น้ำชาอย่างเดียวเลย น้ำก็ถือว่ายังโอเค ก็ยังไม่แห้งมากนะ ก็ยังมีน้ำ ไหลแรงอยู่ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่ามันจะเป็น ต้นกำเนิดของทะเลสาบไท่หูหยวนที่ยิ่งใหญ่
ตรงนั้นนะคะ เป็นสะพานที่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเดินกันนะคะ สะพานกระจกใส เป็นแนวยาวเลย เดี๋ยวเราจะไปขึ้น สะพานกระจกกันแล้วนะคะ ตามมากันเลย นี่ค่ะ ทางขึ้นเขาก็จะมี บันไดเลื่อนให้ขึ้นนะคะ นี่ค่ะบันไดเลื่อน สัมภาษณ์ความรู้สึกก่อนค่ะ
ไม่
ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ
ไม่เอาเราพ่อเราอ่ะ
จะไปขึ้นสะพานกระจกเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยกลัว
พร้อมหรือยังคะ หลังจากที่ได้ดู plan มาก็ ตั้งใจจะขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ตอนแรกคิดว่าช่องเดียวไม่คิดว่ามันจะยาวขนาด Oh my god โอ้ ปุ๋ยจะรอดหรือเปล่า ถอนหายใจออกมา ปุ๋ยจะรอดหรือเปล่า
อาการ เอ้ย บันไดมันไม่สูงมาก
เห็นไหมปุ๋ยไม่ขึ้นเนี่ย อยู่เป็นเพื่อน
บันไดไม่สูงมาก ถึงแล้ว ลมดีด้วย ตอนนี้นะคะเราก็ <laughs> กำลังเดินอยู่บนสะพานนะคะ สะพานเขาดูแข็งแรงมากเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือสะพานที่นี่ เป็นกระจก ใสกิ้งเลย ไม่เหมือนตอนที่เราไปเทียนเหมือนชันนะคะ เราไปเทียนเหมือนชัน กระจกขุ่นมาก <laughs> เราได้ยินเสียงเอะอะโวยวายกันเยอะแยะเลยค่ะ เอ๊ะเอามีตรงไหนดีนะ นี่ค่ะก็จะเป็นวิวกระจก เป็นด้านหลัง นี่เป็นด้านหน้า ถ่ายกับพื้นให้หน่อยได้ปะ ความสูงนะคะ ความลึกก็คือนี่ เดินมาได้จะ ครึ่งทางแล้วนะคะ กว่าจะขึ้นมาถึงเราก็ต้องเดินขึ้นบันไดมา ค่อนข้างไกลนะคะ กระจกที่นี่ใสมากจริงๆค่ะ ใสจริงๆ ใสจริงๆ เดี๋ยวเรากลับทางเดินก็ได้ค่ะ เพราะว่า มันอยู่ใกล้ โอ้โห มีเสียงเอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์ด้วย ตกใจหน่อยนึง แต่ว่า ก็โอเค เดินไม่หยุดเลยตอนนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดี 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 เห็นไหม
แต่เหมือนทางนี้จะชันน้อยกว่า
ทางไหน แต่ลงบันไดยาวมากเลยนะ ทางนี้อาจจะมีพื้นที่มากกว่าก็ได้ อันนั้นหมุนหลายรอบ